การสำรวจถ้ำเป็นกิจกรรมที่ท้าทายและอันตราย ซึ่งต้องมีการเตรียมตัวและความรู้ที่รอบคอบ เนื่องจากถ้ำมีสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอนและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหลายประการ และนี่คือความสูญเสียที่มาจากการสำรวจถ้ำของ Pavel Demidov ผู้ที่ทุ่มเทและมีความหลงใหลในการสำรวจถ้ำ รวมถึง Sergei Kozeev ผู้ที่ทุ่มเทชีวิตของเขาให้กับความรักในการสำรวจและท้าทายขีดจำกัดของตนเอง Pavel Demidov เป็นนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจชาวรัสเซียที่มีชื่อเสียงในด้านการสำรวจถ้ำและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของถ้ำVeryovkina Veryovkina Cave ซึ่งเป็นถ้ำที่ลึกที่สุดในโลก Pavel Demidov เป็นนักสำรวจสัญชาติรัสเซีย เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักสำรวจถ้ำ สังกัดอยู่สโมสรสำรวจถ้ำเปโลโว Perovo Speleological Club Perovo Caving Club Demidov มีบทบาทสำคัญในทีมสำรวจที่ทำการวิจัย และค้นคว้าถ้ำVeryovkinaอย่างต่อเนื่อง การสำรวจของเขาช่วยในการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความลึกและลักษณะทางธรณีวิทยาของถ้ำนี้ ในปี สองพันสิบเจ็ด ทีมงานของเขาประสบความสำเร็จในการสำรวจถ้ำVeryovkina ทำให้ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ลึกที่สุดในโลกในขณะนั้น และในปี สองพันสิบแปด พวกเขาได้สำรวจเพิ่มจนถึงความลึก สองพันสองร้อยสิบสอง เมตร ซึ่งเป็นระดับความลึกสูงสุดของถ้ำนี้ที่ได้รับการบันทึกไว้จนถึงปัจจุบัน เดมิดอฟและทีมงานของเขาได้พบร่างของผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ในเวลาต่อมามีการระบุตัวตนว่าคือเซอร์เกย์ โคเซเยฟ Sergei Kozeev ซึ่งออกจากบ้านในเมืองโซชิ รัสเซีย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน และเริ่มลงไปยังถ้ำVeryovkina ซึ่งเขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งสัปดาห์ในค่ายถาวรที่ระดับ หกร้อย เมตร จากนั้นเขาลงต่อไปยังบริเวณที่ท้าทายทางเทคนิคที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ซึ่งเขาติดอยู่ตรงนั้น เนื่องจากมีอุปกรณ์ไม่เพียงพอ และเสียชีวิตจากภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำในที่สุดร่างของเขาก็ถูกค้นพบหลังจากปฏิบัติการกู้ภัย การกู้ร่างของเขาเป็นงานที่ซับซ้อนและอันตราย ต้องใช้ทีมงานจำนวนมากและการประสานงานที่ดีเยี่ยมเพื่อกู้ร่างของ Sergei Kozeev ขึ้นมา บทเรียนจากเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเตรียมตัวอย่างรอบคอบ และความรู้ทางเทคนิคที่จำเป็นสำหรับการสำรวจถ้ำที่มีความลึกและซับซ้อน การสำรวจถ้ำในระดับนี้ไม่ควรทำคนเดียว และต้องใช้ทักษะพิเศษรวมถึงอุปกรณ์ที่เหมาะสมเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย Sergei Kozeev เขาเป็นนักไต่เขาที่เก่งมากและมีร่างกายแข็งแรงมาก แต่น่าเสียดายที่เขาไม่รู้ถึงกฎพื้นฐาน นั่นคือห้ามเข้าถ้ำคนเดียว จนนำมาถึงความสูญเสีย ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สำคัญที่ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ บทไว้อาลัยแด่เซอร์เกย์ อิโกริเวก โคซีฟ Sergei Kozeev ทุ่มเทชีวิตของเขาให้กับความรักในการสำรวจ เราจะจดจำเขาในฐานะนักผจญภัยผู้กล้าหาญและผู้ที่ได้ท้าทายขีดจำกัดของตนเอง การจากไปของเขาเป็นการสูญเสียที่ใหญ่หลวง แต่ความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณของเขาจะคงอยู่ในใจของพวกเราเสมอ ขอให้เขาพักผ่อนอย่างสงบในโลกที่เขาหลงใหล จากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า การสำรวจถ้ำในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ จึงถูกยกเลิก แต่เมื่อพรมแดนกับอับคาเซียเปิดอีกครั้ง ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม การสำรวจบางส่วนจึงเกิดขึ้น เดมิดอฟ เข้าร่วมการสำรวจของทีม ซี เอ วี อี เอ็กซ์ ไปยังถ้ำ Integral จากการสำรวจถ้ำนี้ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้ Pavel Demidov เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบ ในเขตอับคาเซียจากการสำรวจถ้ำ Integral Demidov ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมสำรวจจากสโมสรเปโลโว ในขณะลงไปสำรวจในถ้ำ ซึ่งไม่ห่างจากถ้ำ Veryovkina เขาเสียชีวิตจากก้อนหินขนาดใหญ่ที่ตกใส่ที่ความลึก สามร้อยห้า เมตร การกู้ร่างของ Demidov เป็นกระบวนการที่ยากลำบาก เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ท้าทายในถ้ำลึก การกู้ร่างต้องใช้ทีมงานจำนวนมาก และการประสานงานที่ซับซ้อนในการนำร่างของเขาออกจากถ้ำ Pavel Demidov เขาเป็นสมาชิกและหัวหน้าทีมสำรวจจากสโมสรสำรวจถ้ำโพรโว ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสำรวจและการวิจัยถ้ำในรัสเซียและทั่วโลก การเสียชีวิตของ Pavel Demidov นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในวงการสำรวจถ้ำ เนื่องจากเขาเป็นนักสำรวจที่มีความเชี่ยวชาญและมีส่วนร่วมในการเปิดเผยข้อมูลที่มีคุณค่าสำหรับการศึกษาถ้ำและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ประโยคไว้อาลัยแด่ Pavel Demidov Pavel Demidov ได้จากพวกเราไปอย่างน่าเศร้าในระหว่างการสำรวจที่เขารักมากที่สุด เราจะจดจำเขาในฐานะนักสำรวจที่กล้าหาญและทุ่มเท ผู้ที่ได้เปิดเผยความลับของโลกใต้ดินเพื่อความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ การสูญเสียของเขาทิ้งช่องว่างที่ไม่อาจเติมเต็มได้ในหัวใจของผู้ที่รู้จักเขา ขอให้เขาพักผ่อนอย่างสงบในอ้อมกอดของธรรมชาติที่เขารัก เหตุการณ์สูญเสียจากการสำรวจถ้ำถือเป็นบทเรียนที่สำคัญ การสำรวจถ้ำอาจมีความเสี่ยงสูงและได้เกิดขึ้นหลายครั้งในอดีต สาเหตุส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการขาดทักษะที่จำเป็น ขาดการเตรียมตัวที่เหมาะสม และการประมาท ซึ่งจะเป็นบทเรียนที่สำคัญให้กับคนที่รักการสำรวจได้มีความรู้และมีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับอุปสรรคที่ต้องเผชิญ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดติดตามและแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ